ถ้าฟันผุแล้วไม่ได้รักษาก็เหมือนกับแฟนนอกใจ สุดท้ายก็ต้องเจ็บอยู่ดี คือมันเหมือนเพราะอะไร เพราะว่าฟันผุตอนแรกอะมันเป็นฟันผุชั้นเคลือบฟัน อันนี้คือไม่มีอาการแน่ๆ เพราะว่าตรงนั้นอะมันไม่มีท่อเนื้อฟันที่แบบไปเชื่อมกับเส้นประสาท คนไข้ก็จะไม่รู้ว่าตัวเองฟันผุ ถ้าปล่อยไปนานๆเราไม่ได้มาตรวจทุกๆ 6 เดือน หรือไม่ได้เอ็กซเรย์เช็ค เหมือนกับเราไม่ได้เช็คมือถือแฟน ยอกๆ ถ้าเราเริ่มมีอาการแล้ว เอ๊ะ กินน้ำเย็นเริ่มเสียว เอ๊ะ แฟนเริ่มตอบช้าๆ ถ้าเทียบกับฟันผุก็เหมือนเป็นระยะผุเข้าไปลึกขึ้นในชั้นเนื้อฟัน แต่อันเนี้ยถ้าเรามอนิเตอร์ทันก็อาจจะยังรักษาได้ เราอาจจะยังเก็บไว้ได้ ก็จะใช้การอุดฟันในการแก้เนาะ แต่ถ้าเราทิ้งไว้นานๆ แล้วมันเกิดมีอาการปวดขึ้นมา มันเริ่มมีทรายชัดแล้วว่าอันนี้คือการนอกใจอย่างโจ่งแจ้ง อาการปวดก็คือเช่น นอนแล้วเราปวดขึ้นมาเอง หรือเราเคี้ยวข้าวไม่ได้แล้วนะคะ อันเนี้ยเราอาจจะไม่สามารถอุดเฉยๆได้แล้ว มันเป็นความเสียหายที่ใหญ่กว่านั้น หมอฟันจะรักษารากฟัน เพราะว่ามันเข้าไปจนถึงโพรงประสาทฟันด้านใน ก็ต้องทำความสะอาดฟันข้างในใหม่ทั้งหมดเพื่อที่จะแก้ไขอาการอักเสบภายในตัวฟัน หลังจากนั้นเราค่อยมาบูรณะข้างบนโดยการครอบฟัน ขั้นตอนนี้เสร็จแล้วก็ต้องมาดูว่ามันหายไหม ถ้ามันหายโอเค อาจจะอยู่กับเราได้แบบอีก 5 ปี 10 ปีเนาะ ฟันที่รักษารากฟันเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยฟันที่รักษารากฟันก็มีโอกาสที่จะกลับมาปวดใหม่ ถ้ามันไม่ดีแล้ว เหมือนเราคืนดีกับแฟน แต่มันก็อาจจะไปต่อกันไม่ได้ ถึงแม้อยู่ 5 ปี 10 ปี มันก็อาจจะไม่ช่วย เราก็อาจจะต้องถอนฟันซี่นี้ทิ้ง <laughs> แล้วเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่เป็นอะไร ถ้าเกิดเป็นฟันก็คือเปลี่ยนเป็นรากเทียมทุกคน แฟนคนเดิมมันไม่ดี มันก็ต้องเปลี่ยนใหม่ปะ มีหลายคนถามเหมือนกันว่า เอ้ย ควรจะรักษารากดี หรือว่าเราควรจะทำเป็นรากเทียมเลยดี อันเนี้ยตอบยากเลย มันขึ้นอยู่กับว่าคนเดิมคนดีของเรามันดีแค่ไหน <laughs> แนะนำว่าประเมินกับหมออีกทีหนึ่งเนาะ ก็ถ้าเกิดใครมีปัญหาปวดฟัน มีฟันผุนะคะ อยากตรวจสุขภาพประจำปี แนะนำว่ามาทำได้เลยที่ทุนรักทั้ง2สาขานะคะ ช่วงนี้ใกล้สิ้นปีแล้วนะ ใครมีประกันสังคมก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะคะ ที่คลินิกสามารถใช้สิทธิ์ 900 บาท ไม่ต้องสำรองจ่ายได้ทั้ง2สาขาเลยค่ะ นี่ก็ไปแล้วนะคะ ฟันมีปัญหามาปรึกษาที่ทุนรักกันนะคะ บ๊ายบาย